ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรงเจดีย์ เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับ พระนี้ก็ผ่านการประกวดมาแล้วนะครับ ผ่านการประกวดมีใบรับรองใบเซอร์นะครับ นะครับ แล้วก็ มีมีหมายเลขรหัสกำกับนะครับ นะครับ คือพระนี้ก็เคยเอาไปประกวด ที่สถาบันพระเครื่องไทยโดยอาจารย์สุพลสารไม่ศักดิ์นะครับ ประธานที่ปรึกษากิติมศักดิ์พลเอกพิจิตรกุลวณิชนะครับองคมนตรีในรัชกาลที่เก้านะครับที่ได้จัดการประกวดในวันนี้ครับ ในใน นี่ครับ มีการประกวดมีใบรับรองนะครับนะครับ ผ่านการประกวดนะครับท่านนี้อาจจะลงให้กับ เอฟ ซี ได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับนะครับแล้วพระองค์นี้ก็ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับนะครับอยากครอบครอง ก็มาร่วมซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างบ้านหอศิลป์ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์ในเนื้อที่สี่ไร่นะครับ ตอนนี้เราก็สร้างมาสองปีทั้งหมดสามปีปีหนึ่งหยุดไปหนึ่งปีเพราะว่า เกิดดินนะครับเราถมดินไป ห้าพัน คัน เจ็ดพัน คันแล้วก็ยังเซ็ตตัวยุบตัวครับตอนนี้ก็ปีนี้แน่นแล้วครับตอนนี้เราก็จะหางบประมาณนะครับ ในการสร้างนะครับเหลืองบประมาณอยู่สิบห้าล้านครับสิบห้าล้านนะครับเราก็ ก็บอกว่า ก็ จะให้ผู้ที่มีศรัทธามาร่วมสร้างนะครับมาร่วมสร้างท่านถ้าท่านอยากได้พระ พิมพ์ทรงเจดีย์นี้นะครับพิมพ์แบบนี้นะครับ นะครับ ก็ให้ท่านมาร่วมซื้ออุปกรณ์ ก่อสร้างหรือจ่ายค่าแรงนะครับ ใน ในวงเงินนะครับพร้อมใบเสร็จนะครับพร้อมใบเสร็จใบแล้วก็เสียภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ อ่าถ้าพิมพ์นี้ก็ ห้าแสนครับ ห้าแสน ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างปูนหินทรายแล้วแต่ท่านนะครับในบีบินมาครบ ห้าแสน นะครับท่านก็เอามา เอามารับพระได้เลยครับนะครับแล้วแล้วผมจะพระองค์นี้ผมจะลง อ่าลงขยายด้วยกล้องสโคปด้วย หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับแล้วก็ท้ายคลิปก็จะมีในหน้างานที่กำลังสร้างอยู่นะครับเพราะว่าหมดฝนเราก็เริ่มสร้างนะครับสร้างหลายๆอย่างนะครับตอนนี้เราก็สร้างเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยอยู่นะครับนะครับ เพราะว่าเราต้องการเร่งให้เสร็จเร็วนะครับเพราะว่าเราจะเปิดให้ให้เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวและศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นสถานที่ เผยแผ่ พระพุทธศาสนาไปในตัวนะครับนะครับมีเป็นพิพิธภัณฑ์ในเนื้อที่สี่ไร่นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะลงสโคปให้ดูนะครับ พระเราก็ได้มีการตรวจสอบนะครับลงนะครับแล้วก็เป็นพระที่พิมพ์สวยงามนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์สังคติชัดเจนนะครับแล้วก็ ผิวผิวนะครับผิวเหลือง ผิวเหลืองน้ำว่านหรดาลนะครับผิวเหลืองน้ำว่านหรดาลแล้วบางท่านก็ว่าผิวว่านว่านขมิ้นชันนะครับแต่ว่าเรารู้แล้วเป็นเนื้อเหลืองเหลืองนี่ครับคือเป็นเนื้อเหลืองว่านหรดาลครับนะครับสวยงามครับแล้วพิมพ์สวยครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์วิธีการดูครับดูไม่ยากนะครับคือมีถ้ามีไม้บรรทัดนะครับ มีไม้บรรทัดอย่างนี้ครับเราท่านก็เอามา วางวางตรงด้านไหนก็ด้านหนึ่งของทางองค์พระก็ได้ครับตั้งแต่ฐานพระถึงยอดอ่า นะครับ ถึง ถึงพระเกศท่านนะครับถึงพระเกศนะครับเห็นไหมครับ นะครับจะเป็นทรงเจดีย์ครับนี่ครับเรียกว่าทรงเจดีย์เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับด้านนี้เหมือนกันครับ นะครับ ทรงเจดีย์ครับดูไว้นะครับนี่ครับ แต่ถ้าเป็นด้านถ้าด้านนี้จะชัดเจนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับถ้าด้านนี้จะชิดเลยครับคือทรงเจดีย์นี่คือวิธีการดูพระนะครับแล้วก็จะไม่มีเส้นเส้นอัน ชายจีวรนะครับแล้วจะไม่มีเส้นชายจีวรนะครับชัดเจนครับจะไม่มีเส้นชายจีวร แล้วนั่งขัดเพชรนะครับนั่งขัดเพชรนะครับนะครับสวยงามครับพระพักตร์สวยครับพระเกศนะครับสวยงามครับทรงเจดีย์สวยงามครับ นะครับฐานเถินสวยครับพระนี้ก็สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ แล้วก็ พระนี้สร้างที่วัดระฆังนะครับสร้างที่วัดระฆังไม่ได้สร้างที่ วังหน้านะครับสร้างที่วัดระฆังนะครับไม่สร้างที่วังหลวงนะครับสร้างที่วัดระฆังนะครับต้องดูพิมพ์ให้ออกนะครับเพราะพระพิมพ์นี้จะสร้างที่วังหน้าและวังหลวงเยอะนะครับท่านก็พยายามดูให้ดีนะครับแล้วเนื้อนี้เป็นเนื้ออ่าปูนหินภูเขา โอ้ขอโทษครับถ้าเนื้อลักษณะนี้จะเป็นปูนเปลือกหอยปูนเปลือกหอยผสมเข้าสู่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ผสมด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับนะครับแล้วก็จะมีอ่าด้วย ด้วย นะครับมีนี่ครับ แล้วก็อ่าทาด้วยทาด้วยทาด้วย ว่านหอระดานเหลืองนะครับสีเหลืองแล้วครับแล้วก็คลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยจันทร์ด้วยนะครับสวยงามครับเดี๋ยวผมจะขยายสโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับสวยงามครับดูครับ นี่ครับเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ ต้องดูอีกทีนะครับว่าพระองค์นี้มีส่วนผสมของปูนหินภูเขาด้วยไหมครับนะครับหรือผสมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวอีกหรือเปล่าครับนะครับเพราะว่าพระยุคนี้คือยุคทิ้งทวนครับสอง สองสี่หนึ่งสี่นะครับ นะครับ ครับเราสโคปลงมากล้องพันพัน เอ็กซ์ นะครับ แรกๆเราดูเต็มองค์ในนี้ก็เราดูดูดู อ่า นะครับเห็นไหมครับ สวยงามครับสวยงามครับ ดูเนื้อเหลืองหอระดานครับทาด้วยน้ำว่านหอระดานนะครับว่านหอระดานว่านเหลืองหอระดานนะครับสวยงามนะครับหรือว่านไผ่นะครับว่านไผ่หอระดานนะครับเป็นเนื้อเรียกเนื้อเนื้อเหลืองนะครับเนื้อเหลืองนะครับผสมนะไอคือทานะครับทาด้านนอกนะครับ สวยงามครับ นะครับดูกันลานล้าวนะครับธรรมชาตินะครับ นะครับ เนื้อนี้แห้งมากครับแห้งมากครับ แห้งแกร่งมากครับ แห้งแกร่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะสโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับ เนื้อนี้เหี่ยวหดแห้งแล้วก็ หลุดลุ่ยนะครับคือมีการเสื่อมสภาพนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อครับคือคือมวลสารเป็นแข็งที่เขาเสื่อมสภาพเขาหลุดลุ่ยออกมาแล้วก็เป็นหลุมนะครับแล้วก็จะมีการงอกออกมานะครับเป็นธรรมชาติครับ สวยงามครับ เดี๋ยวจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นะครับว่าพระองค์นี้จะมีความ สวยขนาดไหนครับเพราะสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับมีอายุมากร้อยร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีวรคังนะครับ ดูเนื้อนะครับเราเล่นของเก่าเราดูเนื้อดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับเราอย่าไปดูมวลสารอะไรมากมายนะครับดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวนะครับดูการเวลานะครับ เราดูการเวลาว่าพระนี้ส่วนผสมเขามีข้าวสุกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์น้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวหรือถ้าเป็นยุคปลายก็เป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็เป็นปูนเปลือกหอยผสมตำรวมกันนะครับแล้วก็มีส่วนมีดินด้วยครับดินดินปูดินศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ครับดินมีส่วนผสมของน้ำว่านเกสรแล้วก็มี อ่าส่วนผสมที่เรานึกออกมานี่ที่พูดมานี่ก็คือมีส่วนมีการพอการเวลาถึงอายุถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วก็มีการเสื่อมสภาพย่อยสลายได้อยู่แล้วนะครับเรามาดูตรงนั้นครับดูตรงนั้นนะครับแล้วก็พระองค์นี้ในประวัติเขียนว่ามี สีเหลืองๆมีมีน้ำว่านหอระดานทานะครับแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ภายในก็จะมีส่วนผสมแร่ธาตุกายสิทธิ์พวกเหล็กไหลพวก อ่าอ่า พวกพระกำแพงเศษพระกำแพงพวกนี้ครับแล้วก็จะมีพวก ส่วนผสมอีกหลายอย่างที่ในในตำราที่พอเราพอรู้กันนะครับแต่เราไม่ต้องสนใจตรงนะครับเราสนใจตรงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับคือ มีมากน้อยขนาดไหนพระที่มีการเวลาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีเพราะส่วนผสมทุกอย่างมีการเสื่อมสภาพได้นะครับเราต้องดูตรงนั้นนะครับนะครับทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อกี้เราดูภาพรวมไปแล้วทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนี่ครับเรามาเจาะข้างๆนะครับอย่างนี้ครับก็ต้องดูด้านข้างนี้ครับด้านข้างขององค์พระใต้สังกะสีนะครับ นี่ครับว่าในพระนี่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับนะครับนี่ครับอันนี้คือแคลไซต์แคลไซต์นี่ขึ้นอยู่แล้วครับแคลไซต์พระนี่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเป็นหนึ่งพระสร้างหกเจ็ดสิบปีร้อยกว่าปีขึ้นอยู่แล้วครับนะครับทีนี้เรามาต้องมาเทียบเทียบบอกว่าพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีต้องขึ้นมากกว่าอายุร้อยปีนะครับหนึ่งร้อยสิบหกปีคือพระวังหลวงพระวังหลวงเขาจะขึ้นได้ประมาณนี้ครับวังหลวงนะครับถ้าสร้างที่วังหลวงสร้างสองสี่ห้าหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้พระเขาสร้างสร้างที่วัดระฆังสองสี่หนึ่งหนึ่งสี่ยุคปลายยุคสุดท้ายนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในวัยชราแก่ชรานะครับเพราะว่าท่านได้สิ้นอ่า ไอ้มรณภาพปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้าก็หลังจากท่านมรณภาพหนึ่งปีนะครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับก็จะมีพวกคราบนะครับดำๆออกมาพวกนี้ครับพวกคราบน้ำว่านครับพวกน้ำว่านแล้วก็รักแล้วครับแล้วก็ส่วนผสมของว่านพวกเพราะองค์นี้ก็จะมีน้ำว่านเยอะครับมีว่านดำๆว่านนะครับแล้วก็มีคราบรักออกมาด้วยครับคราบรักนะครับแล้วก็มีพวกอ่าพวกเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเราต้องสโคปเข้าไปครับดูเปลี่ยนเปลี่ยนการสภาพมากน้อยขนาดไหนครับการเวลาครับนี่ต้องดูอย่างนี้ครับนี่ครับนี่ครับ สวยงามไหมครับ ไอ้คือเล็กๆน้อยๆนี่ขึ้นอยู่แล้วครับผ้าใหม่ก็มีครับผ้าใหม่ก็ขึ้นหมดนะครับเราต้องดูให้ได้มากกว่านี้ครับผ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อแกร่งนะครับ เพราะเนื้อนี้คือลูกยุคนี้คือท่านเอายุคสร้างสองสี่หนึ่งสี่เนี่ยมียุคนี้ที่เป็นเนื้อแข็งนะครับเนื้อแกร่งครับคือเทียบเท่ากับปูนเพชรเลยนะครับนะครับเพราะท่านผสมได้ดีมากครับเนื้อแกร่งมากครับนี่ครับผ้าเนื้อแกร่งผ้าเนื้อแกร่งนะครับรุ่นนี้จะมีการเหี่ยวหดแล้วก็มีการลานร้าวมากครับแล้วก็จะมีคราบพวกน้ำว่านนะครับคราบลักคราบน้ำว่านครับออกมาครับ นะครับเยิ้มออกมาครับ นี่ครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงผสมผสานของเนื้อพระครับที่อยู่พวกส่วนผสมอยู่ด้านในครับด้านลึกนะครับใต้ ใต้แขนนะครับอยู่ใต้แขนผู้ศึกษาเรานะครับ ทีนี้เราก็ไปดูการเปลี่ยนแปลงครับทีนี้เราก็จะมาดูการเปลี่ยนของพระนะครับ จะมีลานร้าวเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับเนี่ยคือเราจุดพวกนี้เราต้องสำคัญที่สุดครับ คือผ้าเนื้อแกร่งเนี่ยเราต้องดูพวกจุดนี้พวกนี้ครับพวกลานเล็กๆครับ นี่ครับแล้วก็จะมีระเหิดออกมาครับ พวกพระพวกนี้พระอย่างนี้คือ ยุคยุควังสร้างที่วังหลวงสร้างกันเยอะครับเนื้อนี้สร้างกันเยอะครับ คือใช้ปูนที่นำมาจากเมืองจีนมาสร้างกันนี่ครับ ปูนเพชรปูนเกาหลีนะครับแล้วก็มาเป็นปูนผสมด้วยปูนปกหอยด้วยนะครับแล้วก็เป็น ปูน เพราะพระยุคนี้สร้างกันเยอะนะครับว่าสร้างที่วังหน้าวังหลวงเยอะครับ เนื้อนี้ครับ พระเนื้ออย่างนี้ของวัดระฆังไม่ค่อยมีนะครับคือยุคปลายถึงจะมีครับเพราะว่า คือยุคปลายนั่นคือท่านไม่ได้ท่านวัยชราแล้วครับถึงเอาถึงได้เอา ดินหินส่วนผสมของปูนที่นำมาจากเมืองจีนมาร่วมผสมด้วยครับมามาสร้างพระในยุคนี้ครับคือท่านสร้างอ่าหนึ่งหนึ่งธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันองค์นะครับก็มีทั้งปูนเป็นทั้งดินดินเป็นเป็นปูนบกหอยนะครับปูนบกหอยแล้วก็มีมีปูนเกาหลีปูนเพชรด้วยนะครับส่วนผสมคือนะครับต้องต้องดูนะครับ ยุคนี้คือยุคสุดท้ายครับยุคสุดท้ายสร้างให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ นี่ครับ เนื้อจะแกร่งมากครับยุคนี้จะแกร่งครับ นะครับมีมีวาระนี้คือแล้วก็ไม่ใช่ในปีสองสี่หนึ่งสี่ไม่ใช่มีแต่เนื้อนี้ครับ เป็นเนื้อปูนบกหอยเยอะมากครับเยอะที่สุดนะครับนะครับ เยอะที่สุดแล้วก็มีมีส่วนผสมของปูนปูนปูนหินภูเขาด้วยนะครับต้องดูให้ดีนะครับนะครับ คือต้องสังเกตนะครับ นี่ครับคือการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่เขาดูตรงนี้ครับการงอกตัวการเปลี่ยนแปลงของพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนี่ครับเขางอกขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่คือการตกผลึกนะครับ นี่คือการตกผลึกของของของ ปูนนะครับของปูนที่ที่เขางอกได้คือปูนเขาเขาสามารถงอกเป็นแคลไซต์ได้ครับนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับงอกขึ้นมาครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยพวกนี้เขาจะงอกปิดหลุมนี้ครับเห็นไหมครับเพราะเขากระเทาะออกไปนะครับ นะครับกระเทาะเขาจะปิดนะครับเห็นไหมครับเขางอกได้เพราะปูนนี้เป็นปูนแกร่งนะครับปูนแกร่งปูนแกร่งมากครับ ปูนแกร่งนี้ก็มีปูนเพชรปูนเกาลีนนะครับปูนแล้วก็ปูนบกหอยผสมได้ที่นะครับผสมได้ที่ปูนแกร่งนะครับปูนเนื้อดิบพวกนี้พวกนี้ครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมของที่ว่ามีพระเศียรพระเศียรพระกำแพงนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับนี่ครับ อยู่ด้านในครับเห็นไหมครับ ยุคนี้แทบจะ ยุคนี้มวลมวลสารแทบจะไม่ไม่ไม่แทบจะมีน้อยมากครับ เพิ่งเห็นเศียรพระกำแพงนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงการเวลานะครับ แต่ก็ขึ้นได้แบบนี้ครับ คือจับตัวเป็นก้อนลักษณะแบบนี้ครับ คือต้องเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับจากตัวผนึกนะครับคือเป็นหลุมหลุมเสร็จเขางอกขึ้นมาปิดหลุมก็จะขึ้นงอกได้แบบนี้ครับนี่คือแคลไซต์นะครับ นะครับนี่คือการเวลาเขาดูตรงนี้ครับถ้าตรงไหนพระชุดนี้จะขึ้นยากเพราะเขามีคราบน้ำมันน้ำมันตังอิ๋วมากครับดำๆนะครับคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับเยอะมากครับแล้วก็ทาด้วยทาด้วยไอ้ พวกนี้น้ำมันตังอิ๋วนะครับนะครับเขาขึ้นยากครับ ถ้าพระชุดไหนถ้ามีน้ำมันตังอิ๋วเยอะจะขึ้นจะขึ้นได้ยากแต่ก็ก็ไม่ก็มีก็มีขึ้นได้นะครับปรับปลายนะครับอย่างนี้ครับ ก็ขึ้นได้เป็นปรับปลายแล้วก็มีแล้วก็ทาด้วยอ่าว่านหอระดานด้วยครับเลยขึ้นยากมากครับหาจุดที่ต้องหาจุดที่สโคปนะครับสโคปที่เขาขึ้นได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับจะหาจุดให้ดูเนี่ยเจอแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเขาก็นี่ยังขึ้นใหม่นะครับขึ้นใหม่นะครับขึ้นใหม่เขาจะปิดปิดไอ้ตัวดำๆนะครับ เดี๋ยวครับเขาก็จะปิดตัวนี้ครับปิดปิดคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเขาจะเขาจะค่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆครับค่อยๆไปเรื่อยเขาจะปิดนะครับนี่เขาเขาปิดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับเนี่ย นะครับอันนี้คือยังขึ้นใหม่ครับอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นประมาณไม่เกินร้อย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 สิบกว่าปีนะครับประมาณนี้ครับเพราะว่าความแข็งตัวความหนาแน่นยังไม่มากครับยังไม่มาก นี่ขึ้นได้แล้วครับนะครับเห็นไหมครับเขาขาวเขาขึ้นใหม่นะครับเห็นไหมครับเขาขึ้นไปเรื่อยครับ นี่คือความหนาแน่นครับความหนาแน่น เราดูของดูดูที่ความเป็นจริงก่อนครับดูจากธรรมชาติก่อน ทีนี้เราก็มาดู ด้านหลังครับด้านหลังพระพระชุดนี้ด้านหลังจะดูง่ายกว่าเพราะว่าด้านหลังเขาจะมีการลั่นมีการยุบมีการย่อยสลายสันสภาพแล้วก็หลุดลุ่ยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ครับค่อยๆดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเจอนะครับนะครับ เพราะว่าพระชุดนี้เขาผสมด้วยน้ำมันตังอิ้วเยอะครับดูครับ น้ำมันตังอิ้วจะเยอะแล้วก็ทาด้วยว่านหรดาลนะครับว่านเหลืองเหลืองหรดาลนะครับ สวยงามครับ เขาพยายามขึ้นนะครับเขาเขาเขาพยายาม งอกนะครับตกผนึกนะครับตกผนึกให้ได้นะครับเห็นไหมครับเขาจะปิดหลุมไหมครับนี่คือปิดหลุมนะครับเห็นไหมครับเขาก็พยายามปิดให้ได้ครับคือตรงไหนที่มีหลุมเยอะเขาก็พยายามงอกขึ้นมาตกผนึกนะครับแต่ว่าเขาขึ้นยากเพราะว่าเขามีคราบน้ำมันน้ำมันตังอิ้วนะครับเพราะนี้จะขึ้นยากนะครับ เพราะเป็นผ้าเนื้อแกร่งนะครับ เนี่ยครับก็จะพยายามงอกปิดให้ได้ครับนี่คือการเวลาครับนะครับ นี่คือการเวลาต้องการเวลาต้องตกผลึกแบบนี้ครับนะครับนี่คือพระที่มีอาการเวลาอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นต้องได้ขนาดนี้ครับแต่ถ้าใสๆเล็กๆพวกนั้นก็จะเป็นอายุยังไม่ถึงนะครับก็คือยังไม่ถึง ต้องขึ้นได้ระดับนี้ครับนี่ครับคือการเวลานะครับ นะครับเห็นไหมครับทุกซอกทุกมุมที่มีรอยลานรอยร้าวจะมีการซ่อมตัวในตัวแล้วก็จะมีคราบน้ำมันตังอิ้วดำๆแล้วพอพอมีน้ำมันตังอิ้วเยิ้มขึ้นมานะครับเขาก็ขึ้นไม่ได้เพราะแคลไซต์เขามันมีความมันขึ้นไม่ได้ครับนะครับ เนี่ยตรงไหนที่เขาขึ้นได้เขาก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ให้เราเห็นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือการการเวลานะครับการเวลาของแคลไซต์นะครับ เนี่ยพวกนี้การเวลาหมดเลยครับ เนี่ยเล่นของเก่าต้องดูการเวลาครับ แล้วต้องการเวลาต้องเป็นของที่แบบว่าที่ว่าใช่นะครับไม่ใช่เอามาเอาน้ำยามาหยอดไว้นะครับต้องดูให้ดีนะครับ นี่ครับนี่เศษพังแต่พระกำแพงนะครับ เศษพังแต่พระกำแพง อันนี้อีก นี่จุดหนึ่งครับเม็ดส้มครับ นี่ครับเศษผ้าแตกพระกำแพงครับ พระกำแพงจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส้มๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพวกนี้การเวลาครับแต่เขาขึ้นขึ้นยากครับเพราะว่าเขาเป็นเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วเยอะครับเห็นไหมครับ เพราะยุคปลายใช้น้ำมันตังอิ้วครับเขาไม่เหมือนยุคต้นยุคกลางพวกนี้จะเป็นน้ำน้ำน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับพวกนี้ครับเขาจะขึ้น ขึ้นลักษณะแล้วก็ผิวของพระเขาจะไม่เป็นแบบนี้ครับ นั้นเขาใช้ปูนหินภูเขานะครับจะแตกต่างกันครับ แล้วก็แคลไซต์จะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับดูครับ นะครับจะขึ้นได้แบบนี้นี่คือการเวลาครับ นะครับ นี่จะเป็นเศษเศษไอ้เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เหล็กไหลผงไผ่แล้วก็เหลือเหล็กเหลือ เศษเนื้อระวะนะครับ เนื้อระวะที่ลงตัวนะครับ เนื้อดำนะครับ นะครับ บางองค์ก็จะเป็นเศษ เศษเนื้อระวะโลหะนะครับที่ลงตัวนะครับที่ ที่สร้างพระ นะครับที่สร้างพระ เขาก็เอามาเศษที่ที่เศษที่เหลือเขาก็มาผสมในพระสมเด็จยุคนี้ครับเพราะว่าพระพระเนื้อเนื้อนวะโลหะที่ผสมลงตัวนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเขาก็เอามาลงที่เศษที่เหลือนะครับเขาก็เอามาลงในพระสมเด็จระฆังนะครับเนื้อจะคล้ายกับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเนื้อจะเหมือนกันนะครับดูดแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ดูดแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ นี่คือเนื้อแกร่งนะครับ พระเนื้อแกร่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พิมพ์นี้จะสวยงามครับ พิมพ์นี้ก็จะไม่มีใครค่อยจะรู้จักนะครับ ครับเนื้ออย่างนี้ครับ เพราะสมัครเขาจะชอบเรียกเนื้อนุ่มๆเนื้อหนุบๆนะครับ นะครับ สวยงามครับ เศษผ้าแถบกำแพงครับนี่ก็ดูจากดูแบบธรรมชาตินะครับ เราเล่าเรื่องด้วยภาพ เล่าเรื่องด้วยภาพดูด้วยตาดูด้วยภาพนะครับ เป็นรางวัลที่ไปประกวดมานะครับใบรับรองที่ไปประกวดมา พระที่ผ่านไปประกวดรับรองได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม พระสมเด็จคลังยุคต้นยุคกลางยุคปลายพร้อมใบรับรอง พระกรุ ใบรับรอง ถ้วยรางวัล ถ้วยที่ไปประกวดมานะครับคือไปชิงถ้วยนะครับนะครับชิงถ้วยนะครับ นะครับแล้วก็นี่คือพระที่เตรียมไว้ให้กับ เอฟ ซี ที่คนอ่า อยากมาร่วมซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างครับนะครับท่านก็มาซื้ออุปกรณ์จำจำนวนที่เราต้องการก็ท่านก็มารับพระเลยครับเพราะ พระนี้ตรวจสอบด้วยกล้องนะครับ นะครับ กล้องพัน เอ็กซ์ นะครับกล้องพัน เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ พันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับสองตัวครับสองจอครับ นะครับสองจอครับตรวจสอบนะครับ แล้วก็อ้างอิงจากหลักธรรมชาติความหนาแน่นนะครับตาชั่งนะครับแล้วก็คือความหนาแน่นของเราก็ประวัติศาสตร์การเป็นมาของพระสมเด็จคลังนะครับ นะครับแล้วก็พระก็ผ่านกันไปชิงถ้วยนะครับได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งได้ที่หนึ่งมา หลายจำนวนมากมากกว่าสามสิบกว่าถ้วยนะครับนะครับมากกว่านะครับ แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอีกมากกว่าร้อยรางวัลนะครับของนี้ได้ผ่านการประกวดมานะครับ บ้านหอศิลป์ สมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีกำลังต่อเติมก่อสร้างต่อยอดไปเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ สถานที่กำลังก่อสร้างตอกเสาเข็มห้าสิบสี่ต้นความยาวสี่สิบเมตรกว้างยี่สิบห้าเมตร สร้างมาได้สองปีแล้วครับหยุดไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสร้างต่ออีกนะครับ ในเนื้อที่สี่ไร่ รูปปั้นปู่ศรีสุโธแล้วก็กำลังจะสร้าง หน้าแล้งจะสร้างปู่ พญานาคราชองค์ดำหรือพ่อปู่พญานาคราชภูชงแล้วก็พระแม่ย่าทองคำอีกนะครับขึ้นอีกนะครับ การก่อสร้างก็สร้างเรื่อยๆไปเรื่อยครับ นะครับอีกงบประมาณเหลืออีกประมาณสิบห้าล้านสร้างเสร็จนะครับ ห้องน้ำก็สร้างเสร็จหมดแล้วครับแปดห้องครับ อันนี้คือด้านนอกกำลังสร้างถนนนะครับ ที่จอดรถตรงนี้ครับตรงไมคโครจอดเนี่ย ครับนี่คือทางเข้านะครับ ปรับปรุงทำถนน กำลังก่อสร้างอยู่ตรงกับวันที่เขามาอัดถนนปรับถนน หน้าพิพิธภัณฑ์ครับเขาก็ทำท่อนะครับ ทำท่อให้ด้วย ท่อน้ำ